เขาคือนักล่าแวมไพร์โรนัลที่อยู่มาวันหนึ่งโดนจ้างวานให้ไปตามหาเด็กหายในปราสาทของแวมไพร์ดาลุกแวมไพร์จอมโหดที่ได้ฉายาไร้เทียมทานพอเปิดประตูเข้าไปกลับพบว่ามันตกใจตายไปแล้วแต่ด้วยความที่พี่แกเป็นแวมไพร์ก็เลยตายและฟื้นได้แถมพี่แกก็เป็นแวมไพร์โคตรป๊อตวันๆก็อยู่แต่ในปราสาทเล่นแต่เกมส่วนไอเด็กที่ตามหาอยู่ก็ไม่รู้ว่าเป็นลูกใครแต่แอบมาเล่นเกมในปราสาทได้หลายวันแล้วแถมไอเด็กนี่ก็กวนโอยไม่อยากกลับก็เลยหนีไปซ่อนแล้วปราสาทพี่แกก็ดันมีกับดักเยอะซะด้วยงานนี้ก็เลยวุ่นเลยทั้งต้องคอยมาหลบกับดักและหาตัวเด็กแต่โชคดีที่เจอตัวล่ะนะแต่จู่ๆกับดักที่พวกพี่แกหลบกันมามันเกิดลัดวงจรทำให้ปราสาทแวมไพร์ของเขาโดนระเบิดตุ้มจนไม่เกรียมไม่เหลืออะไรแน่นอนว่าเจ้าของปราสาทไม่พอใจและต้องการจะเอาชีวิตของพวกเขาแต่เผอิญว่ามันดันเช้าพอดีและแวมไพร์ก็แพ้แสงแดดใครสนใจทิ้งชื่อเรื่องไว้แล้วเรื่องนี้มีพากย์ไทยด้วยนะ